สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับ เดี๋ยวมาเล่าตัวนี้สักเล็กน้อยเนี่ย มันเป็น ปรีแอมป์ ที่โมมานะครับ โมลักษณะแบบนี้นะเพื่อนนะ ไอ้ที่เห็นนี่ที่อยู่ข้างล่างของไอ้ในส่วนของไอ้เจ้าตัว นี่ก็นี้ก็คือตัวท่อหดนะครับ นะครับ ท่อหดนะเพื่อนๆก็คือตามปกติแล้วถ้าไม่มี C พวกนี้มันจะมีมันจะมี C อยู่เนี่ย เขาเรียกว่า C filter ตัวนี้คือภาคจ่ายไฟ C filter จะอยู่ตรงนี้ ซีกบวกและซีกลบอะเนาะ ทีนี้นะครับเขาโมแบบนี้มาเนี่ยทำไมมันดี นะครับเพื่อนๆ ก็คือ C มันมีหน้าที่เก็บประจุและคายประจุนะครับ ภาคจ่ายไฟ เขาเพื่อที่จะทำให้ภาคจ่ายไฟเสถียรยิ่งขึ้นนะครับ แบบนี้ คือ เพื่อเอามาแก้ความผิดพลาดของภาคจ่ายไฟประเภทแบบนี้ คือภาคจ่ายไฟประเภทแบบนี้เนี่ย เวลาไฟเข้า กับไฟออกเนี่ย มันจะ เพิ่มหรือว่าน้อยลงตามการป้อนของไฟเข้าด้วย กล่าวคือถ้าป้อนสิบสองโวลต์มา สมมุติว่าออกสิบสี่ ป้อนสิบสามโวลต์มาออกสิบห้าอย่างเงี้ย ป้อนสิบสี่มาออกสิบหกอย่างเงี้ย นะครับเป็นต้นเป็นต้นนะครับไม่ใช่เป๊ะนะเป็นต้น นี่ก็คือภาคจ่ายไฟประเภทแบบนี้คือมันไม่เสถียรอ่ะมันไม่สามารถที่จะคุมแรงไฟให้มันอยู่ให้มันนิ่งได้ ทีนี้พอไปใช้ในรถยนต์ ตอนรถดับเครื่องอยู่เนี่ยแบตเตอรี่มันมีราวๆสิบสองโวลต์ถึงสิบสามโวลต์ถ้าสตาร์ท สตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นเร่งรอบเครื่องบางทีขึ้นถึงสิบหกเลยนะครับ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นแล้วทีนี้แรงดันไฟมันก็จะแปรผันเปลี่ยนไป เออตอนเร่งเครื่องไฟสูงขึ้นดังดี เออผ่อนเครื่องลงดังไม่ดีอะไรเงี้ยครับ แล้วทีนี้เวลาขับรถมันมีเร่งมีผ่อนมีเร่งมีผ่อนในทีนี้ ภาคจ่ายไฟตัวนี้เมื่อมันไม่เสถียรแล้วเนี่ย มันก็เลยทำให้ซุ้มเสียงมันต่างไป แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเราเร่งเบสหนักๆแบตเตอรี่ไฟมันจะตกลงมา ไฟมันจะอ่อนลงนะแบตเตอรี่ในรถยนต์เนี่ยเวลาเร่งเบสหนักๆนะ power ที่มันดึงกระแสมากๆมันจะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมันอ่อนลงมานะครับตามที่กล่าวนะฮะถ้าแรงดันไฟเข้าน้อยแรงดันออกมันก็น้อยลงด้วยเสียงมันก็ต่างไปด้วย อ่าเขาก็เลยทำ C ตัวนี้มาทำ C แบบนี้มา เพื่อที่จะให้แรงดันไฟมันเสถียร ให้มันคงที่ยิ่งขึ้นนั่นเอง เห็นไหมครับ เนี่ยการติดตั้งตั้งก็เป็นแบบนี้นะ ครับตอนนี้ก็เอามาคร่อมตรงขา ไอ ซี ไปเลย ขาบวกขาลบไฟบวกไฟลบของ ไอ ซี เลยด้านนี้ก็เหมือนกันเพื่อที่จะลด การกระเพื่อมของแรงดันไฟ เพื่อชดเชยการทำงานของวงจร switching หม้อแปลงไฟแบบนี้นั่นเองเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะใช้ pre ประเภทแบบนี้ แล้วก็จะป้อนไฟต่างหากเอาไปเปิดฟังข้างนอกเนี่ยตัวนี้ไม่จำเป็นนะ นะครับ ตัวนี้เขาโมแค่แรงดันไฟนะครับ วงจรส่วน ส่วน Equalizer นี่ดีอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนอยากจะไปโมตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่มีคุณภาพสูงขึ้นกว่านี้ นะครับ เพื่อที่ให้มัน เขาเรียกว่า ได้ตามที่เขาออกแบบนะครับ ค่าอุปกรณ์ความคลาดเคลื่อนของอุปกรณ์เนี่ยต่ำกว่านี้ นะครับ เพื่อนๆก็เลยเห็นใช่ไหมครับว่าในส่วนนี้เอ๊ะทำไมเขาถึงใส่ C มาแบบนี้แล้วทำไมเสียงมันดังดีนะครับ ก็แบบนี้แหละเพื่อน C ที่อยู่ข้างในเนี้ยกี่ไมโครครับ ผมไม่ได้แกะดูนะ พูดถึงนะไม่ได้แกะดู แต่เพื่อนถ้าอยากจะทำแบบนี้เพื่อนก็สามารถที่จะทำได้เอา C เอาอะไรมาใส่ได้ นะครับ ถ้าเกิดว่าจะใช้ C เป็นหมื่นไมโครใส่ได้ไหมใส่ได้นะ แต่ว่าเพื่อนต้องเจาะเป็นสายออกมานะ เจาะเจาะเป็นสายออกมาไว้ข้างนอก เพราะว่าจะใส่ไว้ข้างในมันไม่ได้มันมันมันจะเป็นตัวใหญ่นะครับ มันจะเป็นตัวใหญ่ โอเคนะครับ น่าจะเข้าใจนะ บางบางคนไม่เข้าใจนะครับ ในจุดนี้ว่าทำไมเขาโมตรงนี้แล้วทำไมมันดีอะไรเงี้ย นะครับ เพื่อชดเชยแรงดันไฟนะที่มันจะกระเพื่อมแล้วมันจะลดลงเพิ่มขึ้นอะไรนั่นแหละนะครับ ให้มันเสถียรภาพยิ่งขึ้นนั่นเอง นะ โอเคนะครับ เล็กๆน้อยๆนะเล่าสู่สมาชิกฟังนะครับ บางคนยังไม่เข้าใจเนี่ยดูหน้าตาเป็นแบบนี้ <laughs> โอเคนะครับ สวัสดีครับ